สวัสดีค่ะทุกคน Pui Fah Pert นะคะ วันนี้นะเปิดมาไม่ใช่รายการสัตว์โลกน่ารักแต่อย่างใดนะ วันนี้นะภารกิจของเราเข้าสู่วันที่ หก แล้วนั่นเองนะคะซึ่งระหว่างทางเนี่ยปุ๋ยนะวันนี้พาชมสวนอีกแล้วนะฮะพาดูว่าคนงานเขาเก็บมังคุดกันยังไงนะในสวนของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้มีออเดอร์ของเรายังไม่ได้มีออเดอร์นะก็จะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันของปุ๋ยเองนะคะก็คือนี่เลยนะช่วงนี้คือเป็นช่วงอ่านหนังสือนะกำลังคัดเลือกหนังสืออยู่นะว่าจะทำยังไงกับหนังสือชุดกลุ่มนี้นี่ระหว่างนี้นะมีสัญญาณ alert มาแล้วนะคะสำหรับ Go Hunter ของเรานะคะอ่าแล้วก็เข้ามาดูปุ๊บ Time Frame เอ็ม สิบห้า อยู่ขอบบนแบบนี้นะฮะก็เลยจัดเข้าออเดอร์ sell กันไปนะแล้วระหว่างนี้นะคะเราก็ปิดจอนะคะมาคัดมังคุดกันต่อนะคะนี่เมื่อกี้ก็คือให้เห็นนะว่าระหว่างทางนะเราก็บวกมาแล้วระยะหนึ่งนะฮะเราก็เลยมีการตั้ง เอส แอล หน้าทุนนั่นเองแล้วสุดท้ายเป็นยังไงฮะโอ้โหโอ้โหเป็นไงทุกคนโดนหน้าทุนไปนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะวันนี้ถือได้ว่า mission ของเรา complete นะเพราะว่าเรานะได้กำไรกันไปนะเทรดไปใช้ชีวิตไปนะฮะทำสวนไปด้วยตอนนี้ผ่านมาหกวันแล้วสำหรับการเทรดโดยใช้เครื่องมือแล้วก็เป็นการ forward trade ให้ทุกคนได้เห็นกันนะฮะอ่าไม่ว่ากำไรจะน้อยจะมากนะแต่ภาพรวมของเรายังกำไรอยู่นะทุกคนอ่านะฮะใครที่ชอบในส่วนของเครื่องมือนะคะเราอยากใช้อยากติดตั้งนะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักทายกันมาได้เลยนะฮะอ่านะแล้วก็วันนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ